ดูแล้วซื้อเป็น หกสิบ วิกับเอลำปาง สวัสดีครับ
เหรียญรุ่นแรกครูบาขาวปี ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ด้านล่างสังกติจะมีขีดเล็กๆมากๆครับ นี่ครับเป็นเส้นขีดเล็กๆครับ อยู่ใต้สังกติโอ้ตรงนี้ครับจะเป็นลักษณะใบแตกแยกออกมา เห็นไหมครับ ใบขีดแตกแยกออกมา ในขอบจะมีลักษณะเป็นขั้นขีดข้างในขอบ ตรงนี้ก็มีครับ เห็นไหมเส้นแตก ขีดคมๆเลยครับ ลักษณะมุมล่างจะมีขีดแทงขึ้นไปด้านบนครับ จะเป็นลักษณะเส้นขีดแหลมๆคมๆครับ พลิกด้านหลังเหรียญมาครับ ในตัวหนังสือตามซอกจะมีเส้นสายฝนวิ่งคมๆเลยครับนะครับ จะมีเส้นสายฝนวิ่งคมๆครับ ตรงกลางยันตรงนี้จะมีเหมือนลักษณะเส้นบล็อกแตกเห็นไหมครับ เป็นลักษณะรอยบล็อกแตก หูห่วงจะเล็กเท่ากับตัวห่วงเหรียญเลย ตัวห่วงจะเป็นลักษณะแคปซูลเห็นไหม ตามขอบเป็นเส้นวิ่งคมๆ ขอบจะมีการแทงแต่งตะไบเป็นบางเหรียญ ส่วนขอบตัดจะเป็นลักษณะตัดโบราณครับ ปั๊มฉีดแก๊สสูบแล้วก็ขาดไป ใครมีสวยๆยินดีรับเช่านะครับ หลายๆพันถึงหลักหมื่นนะครับนะ
เป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ ท่านไหนที่มีพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับนะ ผมยินดีรับเช่ารับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทุกชนิดนะครับ ส่งมาขายตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ